สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับ สิบเจ็ดนาฬิกาตรงเด้อพี่น้องเด้อเปลี่ยนเวลาออกอากาศนะครับมื้อนี้ ได้ตับสดๆมานะครับพี่น้องก็เลยสิเฮ็ดจุตับนะครับจุตับกินกับแจ่วดีงัวขมๆแจ่วขี้เพี้ยขมๆนะครับพี่น้องแซ่บๆนะครับนัวดีคักเป็นตาหน่ายนะครับเฮาผักก็มื้อนี้ก็มี ผักใส่ป่าครับพี่น้องที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างหลังนี่แหละครับนี่เลยนะครับพี่น้องผักใส่ผักไห่ป่าเอ่อแล้วก็ อันนี้ผักคาดพี่น้องรู้จักบ่ผักคาดนะครับผมผักคาดนี่เอาไว้ใส่อ่อมอ่าอ่อมน่องงัวอ่อมเนื้ออ่อมหยังซี้นะครับแล้วก็ใส่แกงหน่อไม้นะครับนำบ้านผม อันนี้ผักเอ่อบักเขือ บักแข้งขมนะครับบักแข้งขมบ้านผมเอิ้นบักแข้งขมบ่ได้กินหลายปีแล้วครับไปเห็นอยู่ตลาดเลยจัดเลยนะครับสิบบาทได้ตั้งหลายมีบักแตงนะครับมี เอ่อบักเขือนี่นำนะครับบักเขือสีขาวๆนี่แหละจักเอิ้นว่าหยังมา บัดทีนี้ครับ อืม ครึ่งโลนะครับพี่น้องตอนใหญ่เอ่อแซ่บ โดนโดนเที่ยจั่งเห็นที่เขาแบบ สิขายจั่งซี้นะปกตินี่เพิ่นบ่ขายเดะครับ แต่ตับเนี่ยตามที่คือจั่งที่ผมเคยเว้าสู่ฟังนั่นล่ะ ครับพี่น้อง อืม เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่เคียง อืมมาครับมา คำแรก ตอนใหญ่ๆ อืม หวานจ๊วยๆ แซ่บ เดี๋ยว ว่าสิหั่นไว้อยู่ดอก มาหั้งมาหั่นกินแบบจั่งซี้มันได้อรรถรสกว่าครับพี่น้องมันได้อรรถรส นี่ หั่น เบ้ย ขออภัยพี่น้องผู้ใดบ่ บ่กินเอ่อของดิบของสดเด้อครับเด้อ ต้องขออภัยอีหลีนะครับ นี่ จัดเลย อืม คักขนาดพี่น้อง ฮะ แจ่วขมดีคัก แจ่วกะขม ผักกะขม เข้ากันดีคัก อือ แบ่งครึ่งก่อนเด้อตอนนี้ ปาดบ่ขาด อืม ผักคาดครับ ผักคาดนี่สิออก หืนๆจักหน่อย แต่ว่าแซ่บครับ เอ้า <laughs> ขออภัยครับ โอ้ย อืม อืม จุตับนี่ โดนๆเที่ยครับ โดนๆจั่งกินเที่ยหนึ่ง อื้อหือ ตอนใหญ่ เอ่อ สำหรับตับนี่ก็ขาย ขายราคาเดียวกันกับ กับเนื้อเลยครับ โลละ สามร้อยนะครับ โลละสามร้อย ขายในราคาเดียวกัน อืม มา อืม อืม ตับงัวนี่ แล้วแต่ อั่น งัวเดะผมว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ที่ผมกินอยู่ตอนนี้บ่ขิวเลยแหมครับ บางรุ่นเนี่ยซื้อมามันสิขิวบักคักเลย ขิวจนกินบ่ได้พู้นล่ะ บรรลุนบักแข้งขมนี่ต้อง แกะไว้พอดีนะพี่น้องเนาะ แกะไว้แล้วก็ ฮอดยามกินก็ จับจับเข้าปากเลยจั่งบ่ได้มากัดอีกยาก อืม ที่แรกว่าสิไปเอา บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ขับรถไปแล้วบ่มีหม้องเลยครับพี่น้องไปฮอด ไปฮอดหม้องมันพู้นล่ะมันหั้งบ่มีหม้องนั่งหม้องหยังมันบ่มีร่มครับ แล้วมันแดดบัดนี้ พอกลับมาบ้านไคอยู่มันบ่อั่นแดดปานใด เสียเวลากลับไปกลับมาครับ อืม กินได้แค่นี้แหละครับ อิ่มครับพี่น้อง กินได้แค่นี้จริงๆ ที่เหลือ เอาไปเฮ็ดหยังบัดนี้ ลวกครับ ลวกกิน ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตามรายการของผมหากว่าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ